สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่า ว่าสายรายเดือน งบน้อยเนี่ย สายเติมรายเดือนเนี่ยไอ้179 บาท เติมทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย จะสามารถช่วย ให้คุณเก็บ สะสมตัวละครหญิงในเกม Genshin Impact เนี่ย ครบได้หรือไม่นะ ก็ สำหรับผมนี่ที่เล่นมาตั้งแต่ เกมเปิดเนาะแล้วก็เติมมาตั้งแต่ช่วงเริ่มเติมรายเดือนตั้งแต่ ช่วง 1.2 มั้งฮะ ก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดด้วย ก็สามารถถ้าเติมรายเดือนบวกกับ ขยันทำ quest กิจกรรม แล้วก็ quest โลก แล้วก็คอย ทำ quest เนื้อเรื่องให้ครบ หรือพวก quest โลกยาวๆสำคัญสำคัญเนี่ย ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยมีเพชรพอเก็บสะสมหาตัวละคร หญิงที่คุณต้องการได้ครับ ก็ได้นะแล้วเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับ ผู้เล่นอยู่แล้วนะ ค่อนข้างแจกเยอะพวกตาม กิจกรรมต่างๆ แล้วก็ quest เนื้อเรื่องที่มีมาเรื่อยๆในทุกๆ patch อยู่แล้วนะ แล้วก็ ยังไงดีล่ะ เอาว่าผมว่าสายงบน้อยเนี่ยก็คือถ้าอยากจะเก็บสะสมตัวละครหญิงอย่างเดียวก็คือทำได้นะ แต่ส่วนมากตัวละครที่ผมเปิดเนี่ยมันจะเป็น ก็ส่วนใหญ่ ตัวละครหญิงที่เก็บกลุ่มมากก็จะพอเปิดหาได้ถึง C0 ก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันก็เราก็ไม่ได้เงินถุงเงินถังไว้นะ ต้องการแค่เก็บสะสมตัวละครหญิงเฉยๆ ในเกมนี้ทุกตัวในเกมนี้เลยนะ ก็ส่วนใหญ่ตัวละคร หญิง ก็ส่วนมากก็ถ้าเป็น5ดาวส่วนมากก็ C0 มาละ เป็นเทียบแบบตัวจะแบบ ตัวตู้ถาวรก็จะ C เยอะขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าพวก4ดาวนี่ก็จะ C6 กันเยอะนะ เนี่ย แต่จะปั้นไม่ปั้นอีกทีอีกเรื่องนึงนะ หมายถึงพวกเหล่า4ดาว เอ้ย เนี่ย เติม ไล พรแห่งดวงจันทร์เอาไว้อะ แล้วก็ขยันทำ quest นิดหน่อยก็ ขยันทำ quest กิจกรรมกับหลักๆ ก็คือ quest ในเรื่องนะ ก็จะทำให้คุณมีเก็บเพชรพอหา waifu แน่นอนนะ ถ้าแบบคุณต้องการแค่ C0 พอนะ แล้วก็สามารถทำเติมสะสมไปเรื่อย ก็ยังสามารถใช้ Genesis Crystal เนี่ยมา ซื้อพวกชุด พวกนี้ได้ด้วยไงนะ เอ๊ะ อันนี้นี่นี่นี่ ก็คือเติมหลาย ๆ เดือนหน่อยก็ ถ้าไม่ Genesis Crystal ไปแลกเพชรหมดก็สามารถได้ชุดด้วยเหมือนกันนะ อ่ะแค่นี้แล้วกันนะ